สไลเดอร์อะไรนะ
ตูดกระเด้ง
ตึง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  ตึงตึงตึง
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้มด้วยนะคะ
เมืองเด็กเล่น Junior talan มีอะไรบ้างน้องตะวันเล่าให้เพื่อนฟังหน่อย ว้าว พร้อมหรือยัง
ไปเลยกันเลย
เท้านะ แล้วเก็บที่ชั้นวาง ปึ๊บโอเค พร้อมหรือยัง ไปเลย โอ้ยรอแม่จ๋าด้วยเอาลงมาเลย มาเลย โอ้ ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว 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 รอด้วยรอด้วย เฮ้ยตะวันตรงนี้มีอะไรอ่ะ เนี่ย ว้าว เฮ้ยพระจันทร์เฮ้ยตรงนั้นชมวิวได้เหรอ ไหนชมวิว ชมวิวมีอะไรบ้างอ่ะ โอ้ ไปบ่อบอลกันเถอะ อึ๊บ ปึ๊บ
อันนี้เป็นสไลเดอร์สองฝั่ง
นี่เป็นสไลเดอร์สองฝั่งเป็นบ่อบอลเลย ได้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห สีสวยมากเลยอ่ะ สีสวยมากเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวน้องตะวันจะไปสไลเดอร์ให้ดูอีกทีหนึ่งนะ มันตูดกระเด้งนะเพื่อนๆนะน้องตะวันบอก อุ้ย มาเลย โอ้ตึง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  สไลเดอร์ตูดกระเด้งสวัสดีครับคุณตำรวจกีกี้ วันนี้คุณตำรวจมาเที่ยวเหรอครับ
ใช่เลย
Okay.
โอ้ ไปแล้วไปสไลเดอร์ตูดกระเด้งอีกรอบหนึ่งนะเพื่อนๆนะ หมวก
ได้ยาว
สไลเดอร์ตูดกระเด้ง เจ็บตูด ตรงนี้ออกไปได้เลยไปเราไปด่านอื่นกัน เดี๋ยวแม่จะพาตังน้องตะวันไป ตะวันเล่นอะไรอ่ะ ว้าว โอ้โห ข้างในมีของเยอะมาก เฮ้ย อันนี้เป็นร้านเพื่อนๆ เฮ้ย ตรงนี้มีร้านไอศครีมนะ น้องตะวันจะขายไอศครีม สวัสดีค่ะ
มีมะเขือเทศด้วย
มีมะเขือเทศด้วย ท็อปปิ้งไอศครีมหรือเปล่า ตอนนี้กำลังเตรียมวัตถุดิบนะเพื่อนๆนะ ว้าว โหง่วนเลยง่วนเลย เตรียมวัตถุดิบ จัดร้านนะ ตอนนี้ยังไม่พร้อมขายนะ พร้อมขายหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
มีไอติมรสอะไรบ้างไหนดูซิ โห มีหลายรสนะเพื่อนๆนะ มีรสส้ม รสสตรอเบอรี่โต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้แม่จะกินไหวไหมเนี่ย เชฟเขาทำอาหารมาให้เต็มโต๊ะเลย ไหนดูเชฟสิ เชฟกำลังยุ่งเลยค่ะ เชฟมาเอาอะไรอ่ะ เก็บจานแล้วเหรอ
ยังค่ะ
โอ้ ว้าว อันนี้กระโดดขอนเหรอคะ ปึ๊บ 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 อันนี้กระโดดหนีสิงโต โอ้ สไลเดอร์อะไรนะ
ตูดกระเด้ง
ตึงตึงตึง
เจ็บตูด
ปล่อยบอ สไลด์ โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวแม่จะถมน้องตะวันให้ดูนะเพื่อนๆนะ อ้าวเพื่อนๆ น้องตะวันหายไปไหน อุ้ย เห็นไก่ เรามาตามหาน้องตะวันกัน ว้า น้องตะวันจะไปสไลเดอร์ตูดกระเด้งละ สไลเดอร์ตูดกระเด้งรอบที่ ลงเลย ดึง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  เจ็บปะ ปะเราเดินออกไปทางสไลเดอร์ตรงลื่นๆกันปะ ไปเลย เอาไปทางนี้ ขึ้นทางนี้ไป ปึ๊บปึ๊บปึ๊บรอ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  ปึ๊บ เอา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  โอ้โห โอ้โห ขี่อะไรเนี่ย ขี่เรือโจรสลัด <laughs> เอ้ยหงายท้องแจ๋ง โอ้ โยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเม ล้ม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 
ที่มัน
เฮ้ยตะวันจะวิ่งหนีสิงโต ฟึบ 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 ฟึบโอ้โห มาเลย มาเลย เอ้ยเอ้ยมันไม่ไหลมันไม่ลื่นนะมันไม่ลื่นวิ่งเลย <laughs> วิ่ง วิ่งลง เอาอีกเอาอีก วิ่งลงมาเลย ตึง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  <laughs> อีกรอบเหรอ
ชอบ
โอ้ ชอบ เบรกดีๆนะ ตึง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  <laughs>
ทำให้ค่ะ
สำหรับคลิปนี้น้องตะวันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe น้องก่อนบ๊ายบาย อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่ไม่รับการแจ้งเตือนที่มาของน้องด้วยบ๊ายบายค่ะ
ไปแล้วบ๊ายบายไปแล้ว โหทางนี้ วิ่ง ฟาดเจ็ดฟาดเจ็ด
ปูปูกีโด